สวัสดีครับผมหมอเก้นนะครับจาก Rebellion Tarot นะครับ แล้วก็เคียวยะ SUKJAN ช็อปแล้วก็ อะไรอีกนะ Let's Let's Die and Let's Tarot File นะครับผมก็ อีกเยอะแยะนะฮะที่ทำมากมายนะครับผมก็วันนี้ ไม่มีอะไรนะครับ เนื่องจากมันเป็นวันหยุดยาวนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะก็ กรุงเทพชานเมืองฝั่งตะวันออกเนี่ยค่อนข้างว่างนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ถ้าผมว่างเนี่ยผมก็จะ ชอบนะฮะมาขี่รถมอเตอร์ไซค์รับลมชมวิวนะครับ ด้วยความที่ผมมีกล้องนะฮะ Insta สามหกศูนย์ ซึ่งเป็น กล้อง Action Cam ที่ผมค่อนข้างชอบมากที่สุด เนื่องจากว่า มันใช้งานง่ายนะครับสำหรับผมที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องมุมกล้องเรื่องจัดแสงเรื่องการตัดต่ออะไรมากมายเราก็ นะฮะตั้งกล้อง วิดีโอนะครับ สามหกศูนย์เหน็บไว้กับมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ ปล่อยมันถ่ายไปนะครับ นะฮะ หลังจากถ่ายไฟล์ได้มาแล้วก็ ค่อยเอามา reframe นะฮะอย่างจังหวะนี้นะฮะพอหลังจากแซงขึ้นไปได้ปุ๊บ โอเคนะครับเช็ค ความเร็วประมาณหนึ่งนะครับเห็นข้างหน้ามีโค้งอ่ะหมุนมาดูเราหน่อยสิตัวเราแบนได้ขนาดไหน นะฮะก็นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับใช้ความเร็วใน เขตเมืองก็ไม่มากนะครับเอาแค่พอสนุกสนุกนะฮะ นั่นแหละครับก็วันนี้นะฮะจุดหมายปลายทางไม่มีนะครับก็คือตั้งใจจะมาวิจัยกล้องล้วนๆนะฮะเพราะว่า ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดตั้งกล้องตำแหน่งนี้เก็บภาพออกมาได้เป็นแบบไหนนะครับก็เลยย้ายที่จุดนะฮะถ้าสังเกตหน้ารถให้ดีเนี่ยก็จะมีนะครับอุปกรณ์ทั้งไม้ที่ยึดต่อกับแฮนด์หรือว่าจะเป็นชุด ขาหนีบเนี่ยเห็นไหมด้านซ้ายของแฮนด์เนี่ยจะมีนะครับด้ามต่อนะฮะตัวนี้จะล็อกกับ handlebar เลยนะครับแล้วก็ใส่ ไม้ selfie stick ของ Insta สามหกศูนย์นะฮะเข้าไปก็ ลองดูนะครับเป็นมุมมองต่างๆนะฮะที่จะลองเซตได้แล้วก็บันทึกคลิปมา เอามา เรียกว่าไงตัดต่อนะครับ ให้มันสนุกสนุกนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้เส้นทางนะครับ พัฒนาการแล้วก็เลี้ยวเข้าอ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรเมืองทองป่ะ โครงการเมืองทองนะ ที่จะไปทะลุเส้นเลียบมอเตอร์เวย์ นั่นแหละครับ ก็จะมีทางรถไฟนะครับ ใกล้ๆกันนี้จะมีสถานีหัวหมากนะฮะ แล้วก็ที่เห็นรางรถไฟฟ้าด้านบนก็จะเป็น Airport Link นะครับ ผมก็จะ วิ่งเลียบมอเตอร์เวย์นะฮะ วิ่งไปขาออกนะครับ มุ่งหน้าไปทางลาดกระบังนะฮะ เพราะว่าวันธรรมดารถน้อยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นวันหยุดยาวรถยิ่งน้อยเข้าไปอีกนะฮะ ก็เลยค่อนข้างสะดวกกับผมที่จะทดลองติดตั้งกล้องให้มันยืดออกไปยาวหน่อยนะครับ ทั้งอย่างด้านหน้าเนี่ย ตอนเนี้ยเรายืดกล้องออกมาสุดไม้เลยนะครับ อ่า ภาพที่ได้ออกมาจากกล้อง ที่อยู่ยืดไปนะฮะ ประมาณแนวประมาณเนี่ยล้อนะ พอครอปเข้ามาก็จะได้ภาพอย่างนี้ แต่ถ้าถอยไปภาพมุมกว้างก็จะได้ออกมาประมาณนี้ สนุกดีครับ ขี่คนเดียวนะฮะ มีเหมือนมีคนเก็บภาพให้นี่ อันนี้ผมย้ายนะครับ มาจับที่พักเท้าหลังนะฮะ แล้วก็ถ้าจะเห็นอุปกรณ์ที่ sissy bar นะครับ ที่พิงหลังอยู่ก็เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนก้ามปูนะครับ ที่ปรับองศาได้นะ หนีบใช้สองตัวนะฮะ ตัวหนึ่งจับ ไม้ล็อกไว้แล้วอีกตัวเป็น support นิ่งนะครับ กล้องเราก็ กลัวมันร่วงนะฮะ ไม่ใช่อะไรมัน มันนั่นแหละวิ่งมอเตอร์ไซค์กล้องร่วงนี่จบเลยนะเลือนๆไม่ต้องหวังซ่อมเลยนะ แหลกนะครับ อืม เออก็เก็บภาพนะ ส่วนเสื้อที่เห็นนะฮะ ก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตญี่ปุ่นนะครับ ที่รู้จักกันในชื่อของเสื้อ SUKJAN นะฮะ อันนี้เป็นของแบรนด์โลกนะครับ ที่ผมเองก็มีขายอยู่นะ เลือกสีดำแขนแดงมาใส่เข้ากับรถนะครับ รถผมสีดำแดงนะฮะ ก็ลายนี้จะเป็นลายเสือขาวนะครับ เบียโกะนะฮะ อ่า หนึ่งในสี่สัตว์เทพนะครับ มีอะไรบ้าง มีเสือขาว หงแดง มังกรเขียว แล้วก็เต่าดำนะครับ อ่า นี่ก็เป็นหนึ่งใน สี่สัตว์เทพผู้พิทักษ์นะฮะ เอาลงมาเป็นลวดลายบนแผ่นหลังแล้วก็ สวยงามครับ ยิ่งใหญ่อลังการเต็มตัวเสื้อเลย เสื้อตัวนี้เนี่ย เอ่อ ด้วยความที่ผมไซส์ใหญ่นะ อก ห้าสิบสอง นิ้วนะครับ ความยาว สามสิบเอ็ด เซนติเมตร สามสิบเอ็ด นิ้วขออภัยนะฮะ ก็ลวดลายใหญ่ขนาดแบบว่า เอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยมุมนี้เป็นมุมที่ผมชอบนะฮะ เพราะว่าถ่าย จากมุมด้านข้างแต่ต้องระวังนะครับ เพราะตอนนี้ไม้มันยื่นออกไปเยอะมากนะฮะ เลยจะเป็นจะต้องขี่ที่ซ้าย ไม่งั้นเดี๋ยว นะฮะ รถที่สวนมาจะสอยไปนะครับ นะฮะ แล้วก็นี่พอเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายมาบังเอิญเออผมเจอเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์เขาออกมา ก็เลยมุดเข้าไปดูนะครับ ก็ไม่เข้าใจ <laughs> ผมจะมุดไปทำไม เออ แต่ก็หนุกดีนะครับ ใต้มอเตอร์เวย์มันก็เตี้ยหน่อยนะฮะ นั่นแหละครับ แล้วนี่ก็ออกไปมุ่งหน้าไปทาง เหมือนจะไป มีนบุรีนะครับ เหมือนจะไปอะไรทางนู้นนะครับ ก็ขับดูชมดูเส้นทางนะฮะ ก็ดูแล้วไม่ค่อยมีคาเฟ่คาเฟ่หรือว่าร้านอาหารอะไรนะ ส่วนใหญ่จะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เราก็เลยหักหัวกลับมานะฮะ อันนี้ก็เป็นการลองเก็บภาพ บีโรล นะฮะ จากมุมใต้ล้อนะครับ อ่า และนี่ก็ได้เวลานะฮะ มุดกลับรูทะลุมิติเดิมของเรานะครับ เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยนะฮะ อ่า อันนี้ไม่ได้ต่ำอย่างที่คิด แต่ก็ต้องหมอบไปหน่อยนะ ไม่งั้นหัวโขกนะครับ นั่นแหละฮะ แล้วก็กลับมาอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เลียบ อ่า มอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ความเร็วปานกลางนะฮะ ที่เห็นเร็วนี่ก็ว่า ใช้ speed จาก อ่า โปรแกรมตัดต่อนะฮะ เร่งไม่ให้ คลิปวิดีโอมันเว่นเวอร์เกินไปนะครับ ส่วนรถที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ คันเดียวคันเดิมนะฮะ ก็ Honda Rebel สามร้อย ซี ซี นะครับ ก็เป็นรถมือสองที่ผมได้มานะครับ จาก ร้านย่านลาดกระบังนี่แหละฮะ ก็ตกแต่งมาระดับหนึ่งนะครับ มีการยืดพักเท้านะครับ มีใส่แฮนด์สูง สิบสอง นิ้วมาก็โอเคถูกใจผมนะฮะ ไม่ต้องไปออกแรงแต่งอะไรเยอะแยะก็ซื้อมาก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายก็วนมาออกนะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรตินะฮะ เฉลิมพระเกียรติรเก้า อ่านะครับ เพื่อมุ่งหน้ากลับสู่ที่พักนะฮะ จริงๆวันนั้นก็ใช้เวลาค่อนข้าง เยอะแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีเป้าหมาย เราไม่ได้มีพักกินพักดื่มอะไรนะฮะ เราวิจัยเรื่องตำแหน่งกล้องอย่างเดียว นะครับ และสุดท้ายก็มาจบที่โค้งนี้ของประเวศนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันประมาณนี้นะครับ